ตำรวจมีอำนาจตรวจปัสสาวะทุกคนได้จริงเหรอ การตรวจหาสารเสพติดในปัสสาวะนะครับถือว่าเป็นการละเมิดสิทธิขั้นพื้นฐานของประชาชนตามกฎหมายรัฐธรรมนูญมาก ทีนี้หลังจากตรวจพบสารเสพติดในร่างกายนะครับโทษซึ่งกำหนดไว้ตามพรบยาเสพติดจะค่อนข้างสูง เจ้าหน้าที่หลายคนจึงมักนำโทษตรงนี้มาบีบคั้นแล้วก็เรียกรับผลประโยชน์จากชาวบ้านจนเกิดการละเมิดสิทธิ์ค่อนข้างเยอะสร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำหลายคนยังเข้าใจผิดนะฮะว่าอำนาจในการตรวจหาสารเสพติดเป็นอำนาจซึ่งสามารถจะใช้ปวิอาญาอำนาจในการสืบสวนของเจ้าหน้าที่ตำรวจโดยทั่วไปมาใช้ในการบังคับตรวจปัสสาวะได้ ซึ่งตรงนี้ถือว่าเป็นความเข้าใจที่ผิด เพราะการตรวจหาสารเสพติดในปัสสาวะนะครับเป็นหมวดของพรบยาเสพติดซึ่งไม่สามารถที่จะใช้อำนาจของปวิอาญาโดยทั่วไปมาใช้ในการตรวจสอบได้แต่ทุกวันนี้นะฮะก็จะมีการใช้อำนาจสืบสวนในการที่จะพบการกระทำความผิดซึ่งหน้าก็อาศัยอำนาจจับนะฮะตามมาตรา เจ็ดสิบแปด พบความผิดซึ่งหน้าใช้อำนาจจับพอจับแล้วมีอำนาจในการค้นตามมาตรา แปดสิบห้า ค้นตัวบุคคลและพยานหลักฐาน ซึ่งส่วนมากก็จะใช้รวมไปถึงการบังคับให้ตรวจปัสสาวะไปในตัวซึ่งตรงนี้ถือว่าเป็นการใช้อำนาจซึ่งเกินอำนาจที่ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาให้ไว้ส่วนพรบยาเสพติดนะฮะอำนาจในการที่จะให้บุคคลสามารถทำการตรวจได้นะครับจะมีกฎหมายนะครับเป็นหนึ่งร้อยหกฉบับเลย แต่ฉบับซึ่งให้อำนาจบุคคลในการที่จะทำการตรวจปัสสาวะกำหนดไว้เพียงสองฉบับนั่นคือพรบป้องกันและปราบปรามยาเสพติดสองห้าหนึ่งเก้าได้กำหนดให้พนักงานปปสซึ่งแต่งตั้งโดยเจ้าพนักงานตำรวจซึ่งมียศสัญญาบัตรขึ้นไปหรือพนักงานฝ่ายปกครองซึ่งเป็นระดับสามขึ้นไปจึงจะมีอำนาจในการตรวจปัสสาวะนอกจากนั้นกฎหมายอีกฉบับหนึ่งก็คือพรบยาเสพติดสองห้าสองสองซึ่งกำหนดไว้ตามมาตรา ห้าสิบแปดทับหนึ่ง ให้อำนาจเจ้าพนักงานซึ่งได้รับการแต่งตั้ง นะฮะอำนาจซึ่งได้รับการแต่งตั้งพูดง่ายๆคือต้องมีบัตรปสองจึงจะมีอำนาจในการทำการตรวจหรือทดสอบบุคคลหาสารเสพติดในปัสสาวะได้นอกจากนี้จะต้องมีเหตุจำเป็นและเหตุอันควรเชื่อเท่านั้นถึงจะทำการทดสอบบุคคลได้และนอกจากนั้นคุณจะต้องแสดงบัตรทุกครั้ง นะฮะไม่ว่าเป็นระเบียบของปปสก็ช่างเป็นระเบียบของเจ้าพนักงานผู้มีอำนาจตรวจตามพรบยาเสพติดสองห้าสองสองก็ช่างทุกครั้งคุณต้องแสดงบัตร และต้องปฏิบัติตามระเบียบและหลักเกณฑ์ที่กำหนดไว้นะฮะมีเคล็ดสาระความรู้ดีๆทนายอานนท์ก็จะให้ความรู้กันอีกครั้งหนึ่งวันนี้คงขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ